สวัสดีครับ คลิปนี้ Kaasuay Awakaas ได้มีโอกาสถ่ายทำพืชผักสวนครัวเนาะ งามงามพี่น้อง ต้นมะเขือ ต้นมะละกอ ตะไคร้ก็มีเนาะ แล้วก็มีผักบุ้ง อุ้ยผักบุ้งที่มันงามครับ มีต้นฝรั่งด้วยต้นบักซีดา แล้วก็ต้นมะละกอนะครับพี่น้อง มีต้นดอกแค แล้วก็มีต้นผักกระถิน ผักกระเฉดบ้านเฮาพี่น้อง มีต้นกล้วย แล้วเบิ่งปลูกไว้เนาะพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนเพิ่นปลูก คลิปนี้ Kaasuay ถ่ายทำอยู่ตำบลพังงู อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ อันต้นใหญ่ๆนั่นมันต้นอ่าผักขี้เหล็กบ่บ่แม่นเนาะ โอ้แม่นอยู่เด้อล่ะเนาะ ต้นใหญ่ๆนั่นพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้ อู้อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง แล้วเบิ่งในผักบุ้งนั่นนะ Kaasuay สิซูมให้เบิ่งเด้อ ผักบุ้งเรางามงามพี่น้องเห็นบ่ แล้วก็มีมะละกอด้วยนะครับผม มะละกอต้นนี้ใบไม่มีเลยแต่มีแต่ลูกพี่น้องเห็นบ่ Kaasuay ลงคลิปเรียวไปอยู่นะครับผม โอ้เนาะอ่อนซ้อนเพิ่นปลูกไว้แหมอ่อนซ้อนคักอีหลีพี่น้อง พืชผักสวนครัวงามงามตะขอกตะไคร้เพิ่นก็ปลูกไว้มะคงมะเขือก็มีเนาะ จั่งซี้ล่ะพี่น้องเฮาอยู่ต่างจังหวัดถ้ามีที่ดินแน่แล้วก็เฮ็ดเป็นเอ่อพืชผักสวนครัวอย่างงี้มันมันรู้สึกว่ามันเวลาเราจะทำกับข้าวสิเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่เฮามาเก็บไปเฮ็ดไปปรุงแต่งเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารมันเป็นอิหยังที่แบบสะอาดสะอ้านแล้วก็บ่มีสารพิษเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราปลูกเองเราสิรู้ว่าเราอ่าทำยังไง ปฏิบัติยังไงกับพืชผักสวนครัวของเราแม่นบ่โอ้ยอ่อนซ้อนคักพี่น้อง เบิ่งสิซูมให้เบิ่งพี่น้องว่าต้นนั้นเป็นต้นอ่าต้นผักขี้เหล็กหรือเปล่านะครับผม มันออกดอกเหลืองๆคือต้นผักขี้เหล็กนี่แจ๊ก Kaasuay สิเว้าถูกหรือเว้าผิดว่ามันเป็นต้นผักขี้เหล็กบ่หรือว่าต้นอีกแบบหนึ่งที่มันคือต้นผักขี้เหล็กนะพี่น้อง นี่ต้นกล้วยเพิ่นก็งามๆพี่น้อง งามๆพี่น้อง มามุมทั้งพี่ทั้งป่ากล้วยทั้งนี้โอ้ยอ่อนซ้อนบักฮุ่งเพิ่นพี่น้องนั่นต้นบ่สูงเด้อพี่น้องนี่ประมาณสองเมตรแหมจากพื้นดินขึ้นไปประมาณสองเมตรมันดกดกพี่น้อง ต้นพุ้นก็แฮ่งดกคือกันอันนี้พันหนึ่งบ่นี่ พันนี่ก็สิเป็นพันแบบหน่วยอ้วนๆแน่เนาะ Kaasuay ก็บ่รู้เรื่องเกี่ยวกับมะละกอว่าพันธุ์หยังพันธุ์หยังเนาะอีกอีกอีกต้นหนึ่งพี่น้องซูมให้เบิ่งน่ะโอ้พันธุ์นั้นเป็นยาวๆงามๆพี่น้องเพิ่นปลูกไว้นะครับผม อ่อนซ่อน เพิ่นปลูกไว้ทั้งกล้วยทั้งบักฮุงนะครับผม ต้นกล้วยนะครับป่ากล้วยแล้วก็ต้นบักฮุงนี่แหละ มาทางฝ่ายป่ากล้วยพี่น้องมีฮอดกล้วยกำลังออกพี่น้องเอ้ยออกลูกแล้วเห็นบ่ กล้วยออกลูกงามงาม สวยมากเลยออกลูกสวยมากเลยกล้วยยังในพันธุ์อย่างกล้วยน้ำว้าเด้เนี่ยเนาะ เอาพี่ซูมให้พี่น้องเบิ่งกล้วยน้ำว้านะครับผม เป็นเครืออยู่ เครือหนึ่งอยู่หม้องนี้ฝั่งพู้นอีกเครือหนึ่งพี่น้อง ฝั่งพู้นน่ะเครือใหญ่ ฝั่งนั้นก็เครือใหญ่เด้พี่น้องนะ เครือใหญ่อันนั้นมีหลายหวีอยู่ นะครับผม ได้ยินเสียงชัดบ่เนาะพี่น้องก็สวยเว้าค่อยๆอันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นสระน้ำไว้ถ้าเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นขุดสระน้ำเด้เนี่ย มีผักบุ้งพร้อมนะครับผม ผักบุ้งธรรมชาติ เนี่ย ต้นนี้ต้นบ่ได้สูงแรงต้นเตี้ยๆเองพี่น้องแต่ว่าก็ยังมี หวีกล้วยมันมีเครือกล้วยออกมาเนี่ยบ่งามๆกล้วยน้ำว้านะครับผม อันส่วนฝั่งพี่สิเป็นนาข้าวพี่น้องข้าวกอใหญ่ๆเห็นบ่ นาข้าวเพิ่นจั่งนี้เนาะ อันนี้ต้นต้นผักกฐินบ้านเฮาพี่น้อง ผักกฐินที่เราไปกินกับส้มตำนะครับผม อีสานเพิ่นเอิ้นต้น ผักเกษตร <laughs> อุ๊ยหม้องนี้มีฮอดต้นผักติ้วพี่น้อง เนี่ยต้นผักติ้วเพิ่นปลูกไว้อยู่ในในนาเพิ่นคือกันนี่เห็นบ่ครับ เนี่ยต้นผักติ้วเด้อนี่เด้อที่ว่ากระสวยเคยเฮ็ดคลิปอยู่ทางภูเก็ตอยู่แต่ก่อนนี่ต้นผักติ้วเนี่ย พุ่น ปีกล้วย พ้อปีกล้วยพี่น้อง ปีกล้วยงามงาม เดี๋ยวสิพยายามไปเบิ่งทางพุ่นเห็นชัดๆก่อน ปีกล้วยเพิ่นนะครับผม ย่างเลาะๆไปทางพี่ นั่น ต้นปีกล้วย โอ๊ยต้นกล้วยที่มีปี งามงามพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็นป่ากล้วยแล้วก็มีต้นมะเฟืองเนี่ย ที่ขึ้นแซมอยู่กับต้นกล้วยนี่คือต้นมะเฟืองนะครับผม อืมนี่แหละเขาเอิ้นว่า อ่า ไร่นาสวนผสมเนาะ นะครับผม